อ้าว
คู่แรกแม่แฟนๆชื่นชมครับมันมากครับเดี๋ยวดูคู่นี้
โอ้โห
เอามาเล็ดแตงโม M6 สนับสนุนครับสวมกางเกงเล็ดแตงโมตัวกับซ้ายมาแล้วซ้ายมาขวาคืนไป คนละทีครับภาษามวยคนละแข้งคนละดอก ดูใครจะเข้าเป้ามากกว่ากัน
เอาแม่ซ้ายนิ่งเหลือเกินนะครับเดชศักดา เอา ฝ่ายแดงเพชรแสนคมแต่คุบยังไม่ได้ดูดิ มวยนี่ประเภทซ้ายนี่มันชกยากมากเลยนะครับเหมือนการไตรจักร ซ้ายอีกทีหนึ่งสวย
โอ้ย แม่ซ้ายนี่มันเร็วมันแม่นนะคุณสมิงขาว ต้องเร็วแล้วนะครับด้านของเพชรแสนคม ไปคิดช้าทำช้านี่อันตรายครับ ซ้ายประเภทซ้ายแสงเทียนน้อย
เฮ้ย
นารายณ์บันเสียนเกิดก้านคอครับแม่นี่ครับวลีนี้ยังใช้ได้คุณสมิงขาว
เอา
กาดตกอันตรายครับ
โอ้โห
ประมาณกาดตกนี่สัญญาณเตือนแล้วซ้ายห้อยมาสักครู่โดนเลย
เกือบแล้วเกือบแล้วน้ำเงิน แม่
จะเล่นรางวัลพิเศษจากแอนตาซินแล้ว
กาจะตก ไอ้ตัดสินไปเลยนะกันคอ10,000อ้าวเพชรแสนคมแดงน้ำเงิน เดชศักดานะครับแม่ซ้ายนี่กาดเหมือนกับซ้ายราชสีห์ของวันเล็กเพชรดีๆไงของเสนาวนี่ตอนนี้ณัฐโบทณัฐเดชนะครับเสียโบ๊ท เอาขยับมาอีกขยับมาเพชรแสนคมโดนผิดซ้ายเดชศักดาออกไม่ออก ขยับมาเพชรแสนคม กาดไม่ตกนะครับกาดตกไม่ได้เลยทีเดียวกาดถกเดียวก้านคอเลยทีเดียวนะครับ
มวยซ้ายมวยขวานี่อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับ ใครออกก่อนมักจะได้เปรียบดึงแล้วสวนอย่างนี้อ้าว แม่ยังไม่หวดบนนะครับหวดท่อนล่าง เน้นเจาะล่างครับทางด้านของเพชรแสนคม สับไปเรื่อยครับ ดูว่าฐานของ เดชศักดามั่นคงหรือเปล่ากระแทกแรงๆครับกระทุ้งเข่าเข้าไป ป้ายหน้าแล้วเสียบ ดันและโต้ดันและแทง
โยกยังตีไม่ได้นะครับเดชศักดากรรมการพิทักษ์แยกก่อนอ้าวสู้กันต่อ ต้องเตะเข้าแล้วนะครับเดชศักดา อ้าวขยับแม่ใน นี่เพชรแสนคมใช้ได้เลยเอ้า ถอยตัวมานิดนึง ยังไม่ชัดเจนนะครับยกนี้ยก3นี่แหละศึกจ้าวมวยไทย อ้าวสายเตะไม่เตะเดชศักดาขยับขยับเพชรแสนคมโตโตเอ้า แม่ลูกนี้ ไม่ตามไม่ตาม
แม่ฉายได้ต้องฉายเลยนะครับ วิญญาณเพชฌฆาตบนสังเวียนเลือดนี่ต้องมีครับ บนเวทีนั้นเป็นกีฬานะครับ ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันครับ โอ้ยฟันศอกโดนเต็มๆหน้าครับ แม่ยังไม่ร่วงครับอ้าวโดนเข่าอีกโดนศอกงัดโดนเสียบอ้าวเดชศักดาชุดนี้ซึมไปเหมือนกันอ้าวโดนคาบ้านโดนคาบ้านอยู่ไม่อยู่คุณสมิงขาว
อ้าวโอ้โหโดนอีกแล้วโอ้ชุดนี้ชุดใหญ่เลยเอ้าใส่สูตรดังเบงใส่สูตรดังเบงกองไม่กอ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 งกรรมการพิทักษ์ยังไม่แยกโอ้โห แม่ นับเลยนี่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นับเลยครับโอ้
เพราะว่าไม่มีคือไม่ได้โต้ตอบเลยนะครับต้องนับกรรมการพิทักษ์ทองแผ่นับแล้ว9ถ้าโดนอีกชุดแม่ระฆัง
20% นะครับ
ครับ
เราก็รักษามาตรฐานตรงนี้เอาไว้ขอบคุณสบคครับขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขขอบคุณแฟนหมัดมวยขอบคุณแฟนศึกจ้าวมวยไทยครับที่รักษาระยะห่างช่วยให้บ้านเรานั้นโควิดกลับเป็นศูนย์เร็วๆคุณสมิงขาวครับ
ครับ ครับวันนี้ทั้งเจ๋งด้วยนะครับสมศักดิ์ด้วยแล้วก็ นี่กรรมการพิการของศึกจ้าวมวยไทยคุณเถลิงอยู่บำรุงนะครับ ในสนามก็คุณธีรยุทธ์หอประเสริฐกิจเอา ล็อกไว้ แม่
ชุดเมื่อสักครู่นี่คุณสมิงขาว
โอ้ท่วมเลย
แม่ถ้าระฆังไม่ตีนะผมว่าถึงน็อกนะ
ท่วมแค่ท่วมเลย
โอ้เจอศอกเข้าไป 3-4 ดอกแม่เตะซ้ายอยู่ดีๆครับ เจอศอกสะบัดเจอศอกเสียบเจอศอกงัดเจอเข่ายัดเข้าไปนี่แม่ นิ่งไปเลยครับ
พอดูแล้วนี่ตัวก็ยิ่งเล็กลงด้วยนะน้ำเงินน่ะ เพชรแสนคมนี่โตขึ้นโตขึ้นพองขึ้นน่ะ พอมวยนี่พอชกอะไรดูมันจะค่อนข้าง จะไปได้ดีเนี่ยเอา มีศอกอย่างเดียวเอาศอกเอาแกตั้งโอ้โตสลับดอกเลยนะครับ โอ้โดนเยอะมากเลยขวางแล้วแทงขวางแล้วตีด้วยต้องนึกถึงกรรมการพิทักษ์ทองแผ่ถ้าเกิดไม่โต้มีสิทธิ์ที่จะโดนจับแพ้ด้วยนะ
ก็เป็นในกฎกติกามวยไทยครับ แม่โดนอยู่ข้างเดียวแล้วครับตอนนี้ ต้องเสี่ยงครับ ทางด้านของเดชศักดาไม่เสี่ยงไม่ได้ครับ ไปเป็นพ่อบุญรับเป็นคนใจดีบนเวทีไม่ได้ครับ รับแข้งรับเข่าในจุกได้ครับ ดูเหมือนจะผ่อนเกมเหมือนกันครับทางด้านของเพชรแสนคม อาชีพเดียวกันนะคุณสมิงขาว
อ้าว แม่แต่ว่า ดูแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดชศักดาโดนทีไปทีนึง ทำอะไรก็ดูดีไปหมดอ่ะเวลานี้สวมบทพระเอกไปหมดแล้วนะครับ เหมือนสมัยก่อนสมบัติเมธานีหรือว่าชัยยาสุนยันอย่างนี้เลยทีเดียว อ้าว เดชศักดา ขยับมาอีก สมัยก่อนมีตัวหนึ่งเดชศักดาสอนรามนะครับตัวนั้นก็รุ่น130ขึ้น อ้าว สภาพดูแล้วก็กรรมการยุติการชกเลยนะครับยก4กรรมการพิทักษ์ทองแพรนะครับ ก็ แล้วก็ชูมือให้นักมวยฝ่ายแดงนะครับวันนี้เพชรแสนคมนะครับ ผู้กองบัตรบางบานชนะ